สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะเจอกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ และวันนี้นะคะคุณครูฝ้ายก็จะชวนเด็กๆมาอ่านหนังสือกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านหนังสือกันนะคะ คุณครูฝ้ายก็จะชวนเด็กๆมาบริหารสมองกันก่อนค่ะ เด็กๆจะได้สดชื่นและรู้สึกกระปรี้กระเป๋านะคะ เดี๋ยวเราไปดูท่าบริหารสมองของเรากันก่อนเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันก่อนนะคะเด็กๆ ท่าในวันนี้ก็จะเป็นท่าเดิมนะคะ ที่เราเคยฝึกกันมาแล้ว นั่นก็คือท่า L จีบแบบนี้ แล้วก็สลับข้างแบบนี้นะคะอ่ะอีกท่าแรกนะคะก็คือท่า L จีบ และอีกท่าหนึ่งก็คือท่าก้อยโป้ง สลับ แบบนี้นะคะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำท่าสองท่านี้นะคะ ไปพร้อมๆกับร้องเพลงช้าง เด็กๆร้องได้ทุกคนแน่นอนคุณครูฝ้ายรู้ค่ะ เอาละค่ะท่าแรกนะคะทำในเพลงรอบที่ 1 แล้วเพลงรอบที่ 2 ค่อยทำท่าที่ 2 โอเคไหมคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ เตรียมเลยค่ะ ร้องไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง สองเขียวไต่งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เก่งมากค่ะเด็กๆ เปลี่ยนท่าแล้วนะคะ ก้อยโป้ง ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง สองเขียวไต่งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ได้ไหมคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆลองฝึกดูนะคะ จะช่วยบริหารสมองทำให้ความจำของเราดีเยี่ยมเลยค่ะ เอาล่ะ เราได้บริหารสมองกันไปแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูฝ้ายจะเฉลยให้นะคะว่าวันนี้เราจะอ่านบทที่เท่าไหร่และหน้าอะไรนะคะ บทที่ 12 ให้เด็กๆเปิดไปหน้า 136 ได้เลยค่ะ ชื่อเรื่องว่าวันสงกรานต์แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปอ่านคำนำเรื่องกันก่อนเลยค่ะ เด็กๆชี้ไปที่รูปภาพแรกนะคะ ภาพสรงน้ำพระ เด็กๆออกเสียงตามครูฝ้ายนะคะ สรงน้ำพระ เก่งมากค่ะ ภาพที่สองนะคะ พระสงฆ์ พระสงฆ์ ภาพที่สามเลยค่ะ ทำบุญเลี้ยงพระ ทำบุญเลี้ยงพระ และภาพสุดท้ายนะคะ พระเจดีย์ทราย พระเจดีย์ทราย เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เด็กๆรู้จักไหมคะลูก เดี๋ยวเราไปลองอ่านกันในเรื่องนะคะ ว่าพระเจดีย์ทรายเขามีลักษณะอย่างไรนะคะ ต่อไปค่ะคำนำเรื่องหน้าต่อไปนะคะคำแรกเลยเด็กๆชี้แล้วอ่านไปพร้อมๆกันนะคะคำแรก กราบขอพร กราบขอพร รูปที่สองค่ะ หมอบ หมอบ รูปที่สามค่ะ กะละมัง กะละมัง รูปที่สี่ค่ะ กะพริบ กะพริบ และรูปสุดท้ายนะคะ จะยาวหน่อยนะคะเด็กๆ สาดน้ำวันสงกรานต์ สาดน้ำวันสงกรานต์เอาละค่ะ เรารู้จักคำนำเรื่องทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 140 นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ วันสงกรานต์ เดือนเมษายน อากาศร้อน คนทั้งหมู่บ้านมีความสุข ที่ได้สนุกวันสงกรานต์ ตอนเช้า คนในหมู่บ้านไปวัด เพื่อร่วมทำบุญ เลี้ยงพระ สรงน้ำพระ แล้วกินข้าวด้วยกัน เป็นการฉลองวันขึ้นปีใหม่ไทย ตอนบ่าย เด็กๆ ผู้ใหญ่ และใบโบกใบบัว หิ้วถังไปขนทราย แต่ละกลุ่ม แต่ละครอบครัว ช่วยกันนำทรายที่ขนมา ก่อเจดีย์ทราย ตกแต่งกันอย่างสวยงาม ที่แม่น้ำ น้ำลดจนเห็นพื้นทราย ได้เวลาสนุกกันแล้ว ทั้งช้าง ทั้งคน วิ่งลงแม่น้ำ ใช้ถัง ขัน กะละมัง ตักน้ำสาดกัน สาดทั้งคน สาดทั้งช้าง ใบโบกใบบัว หันหลังชนกัน ส่ายงวง พ่นน้ำใส่คนรอบข้าง อย่างสนุกสนาน ภูผาก็เปียกทั้งตัว ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ภูผาเพื่อนรัก ไปรดน้ำ กราบขอพรจากพ่อและแม่ ช้างทั้งสองหมอบอยู่ข้างๆ พ่อแม่ลูบหัวให้พรภูผา ใบโบกใบบัว ยื่นงวงพาดตักพ่อกับแม่ โบกหูกะพริบตา เหมือนจะพูดว่า ให้พรใบโบกด้วย ให้พรใบบัวด้วย ขอให้ภูผา ใบโบก ใบบัว โตไปไม่ดื้อ ไม่เกเร เป็นที่รักของทุกๆคนนะจ๊ะ พ่อกับแม่ให้พร หลังจากที่เราอ่านจบไปแล้วเป็นอย่างไรคะเด็กๆ เอ๊ะวันสงกรานต์ตรงกับเดือนอะไรคะจำได้ไหมคะ เดือนเมษาเป็นช่วงฤดูร้อนนั่นเอง เด็กๆเคยไปเล่นน้ำวันสงกรานต์ไหมคะ สนุกมากๆเลยล่ะค่ะ สมัยคุณครูฝ้ายเป็นเด็กนะคะ เด็กๆ คุณครูฝ้ายไปเล่นน้ำสงกรานต์กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พี่ๆ สาดน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ เป็นประเพณีไทยนะคะที่สืบทอดกันมายาวนาน แล้วเด็กๆรู้จักเจดีย์ทรายไหมคะ พระเจดีย์ทรายมีหน้าตาเป็นอย่างไร เด็กๆดูในรูปที่คุณครูฝ้ายนำมาได้เลยนะคะ สมัยก่อนนะคะเด็กๆ ชาวบ้านจะนิยมนำทรายเข้าวัดค่ะ เพื่อนำมาก่อเจดีย์ทรายตกแต่งให้สวยงาม แล้วเด็กๆทราบไหมคะ ว่าทำไมเขาถึงนำทรายเข้าวัด เพราะว่าคนสมัยก่อนนะคะ เด็กๆเชื่อว่าเวลาที่เราเดินไปวัดแล้วเราเดินกลับบ้านทรายหรือดินนะคะ ก็จะติดรองเท้าเราออกมา จึงทำให้เราเนี่ยจะต้องนำทรายขนเข้าวัดนะคะ เป็นประเพณีที่ทำกันสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยล่ะค่ะเด็กๆ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ในวันสงกรานต์นะคะ เราที่เป็นเด็กๆ เป็นลูกหลานนะคะ ก็จะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า หรือผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ เด็กๆ เพื่อให้ท่านได้ให้พรเราค่ะ และที่สำคัญเลยก็จะมีการตักบาตรทำบุญ เพราะว่าวันสงกรานต์นะคะ เด็กๆ ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้อ่านกันจบไปแล้วนะคะ คุณครูฝ้ายก็มีคำถาม 5 ข้อ มาถามเด็กๆด้วยละค่ะ เอ๊ะ เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเขากล่าวถึงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันเลยค่ะ เรามาดูคำถามของเรากันเลยนะคะเด็กๆ ข้อแรก วันใดที่อยู่ในเดือนเมษายนของทุกๆปี ข้อ 1 นะคะ วันลอยกระทง ข้อ 2 วันตรุษจีน และข้อ 3 วันสงกรานต์ ตอบว่า ถูกต้องค่ะ วันสงกรานต์นั่นเอง เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ในตอนบ่าย เด็กๆ ผู้ใหญ่และใบโบกใบบัว หิ้วถังไปทำอะไร เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ข้อแรก ขนทราย ข้อ 2 ขนดิน และข้อ 3 ขนน้ำ ยังจำได้ไหมคะ เขาหิ้วถังไปทำอะไรกันนะ ถูกต้องค่ะ ขนทรายนั่นเองค่ะ สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ เราไปดูข้อที่ 3 กันเลยค่ะ ทุกคนนำทรายที่ขนเข้ามาเพื่อทำอะไร ยังจำได้ไหมคะ ข้อแรก สร้างบ้าน ข้อ 2 เจดีย์ทรายเอามาทำเจดีย์ทราย หรือว่าข้อที่ 3 ตกแต่งวัด จำได้ไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ ถูกต้องเลยนำมาทำเจดีย์ทราย เราไปดูคำถามข้อที่ 4 กันเลยค่ะ ใบโบก ใบบัว ใช้อะไรเล่นน้ำกับภูผาและชาวบ้าน เอ๊ะใบโบกใบบัวเขาใช้อะไรเล่นน้ำคะเด็กๆ ข้อแรกขัน ข้อ 2 งวง ข้อ 3 ถัง ใช้อะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้งวงนั่นเองค่ะ และไปดูคำถามข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ถามว่า หลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้วภูผาพาเพื่อนรักไปทำอะไรจำได้ไหมคะ ข้อแรก รดน้ำขอพร ข้อที่ 2 ชวนกันไปนอนหลับ หรือข้อที่ 3 ชวนกันไปกินข้าวจำได้ไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ ตอบว่ารดน้ำขอพรนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ คำถามของคุณครูฝ้ายตอบถูกหมดไหมคะ เยี่ยมเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย แสดงว่าเด็กๆทุกคนมีความจำที่ดีเยี่ยมเลย เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ แต่ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูฝ้ายก็มีใบกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยเลยค่ะ
และใบกิจกรรมของคุณครูฝ้ายนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆอ่านเรื่องวันสงกรานต์นะคะ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องคำถามนะคะ เหมือนกับในคลิปเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถเปิดคลิปนะคะ เพื่อหาคำตอบจากในคลิปได้เลยค่ะ
และเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูฝ้ายตรวจตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ